กฟผ.ดัน Quick Big Win ก่อสร้างโซลาร์ลอยน้ำ 348 MW ที่จะสร้างความยั่งยืนในระยะยาวสำหรับระบบพลังงานของประเทศไทย แต่เหตุใดถึงมีการเลือกที่จะใช้โซลาร์ลอยน้ำแทนรูปแบบอื่นๆ และว่าทำไมการนี้ถือเป็นการเลือกที่ดีสำหรับประเทศไทย มาดูกันว่ามีความเห็นอย่างไรต่อการเลือกนี้ กฟผ.ได้วางแผนในการพัฒนาพลังงานที่มีความยั่งยืนในระยะยาว โดยการเพิ่มสัดส่วนพลังงานหมุนเวียนและเป้าหมายคือการเพิ่มกำลังการผลิตไฟฟ้าจากโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ทุ่นลอยน้ำ ซึ่งจะช่วยลดความขาดแคลนพลังงานและรับมือกับราคาพลังงานที่ผันผวน โครงการนี้เป็นส่วนหนึ่งของแผนยุทธศาสตร์การลงทุนในระยะ 5 ปีที่เชื่อมโยงกับแผนพัฒนากำลังผลิตไฟฟ้าของประเทศไทย โดยมีเป้าหมายในการเพิ่มกำลังการผลิตไฟฟ้าจากโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ทุ่นลอยน้ำถึง 2,725 เมกะวัตต์ในปี 2573 การดำเนินงานของโครงการโซลาร์ลอยน้ำนี้ได้เริ่มตั้งแต่ปี 2564 ที่เขื่อนสิรินธรและเขื่อนอุบลรัตน์ โดยมีกำลังการผลิตติดตั้งแล้ว 45 และ 24 เมกะวัตต์ และจ่ายไฟฟ้าเข้าระบบเชิงพาณิชย์ในปี 2564 และ 2567 ตามลำดับ เพื่อให้เกิดความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรีกฟผ.ได้เตรียมความพร้อมในการดำเนินงานต่อไป โดยเปิดประกวดราคาก่อสร้างโครงการโซลาร์ลอยน้ำใหม่ๆ ซึ่งรวมถึงโครงการที่เขื่อนศรีนครินทร์ ภูมิพล และวชิราลงกรณ์ทั้ง 3 โครงการนี้มีกำลังการผลิตรวมกัน 348 เมกะวัตต์ และคาดว่าจะจ่ายไฟฟ้าเข้าระบบเชิงพาณิชย์ในปี 2570 การติดตั้งแผงเซลล์แสงอาทิตย์บนโซลาร์ลอยน้ำมีความสำคัญมาก โดยจะช่วยลดต้นทุนการผลิตไฟฟ้า และทำให้ค่าไฟฟ้ามีราคาที่เหมาะสม ซึ่งจะช่วยลดการนำเข้าก๊าซ LNG ที่มีราคาแพงจากต่างประเทศ นอกจากนี้การติดตั้งแผงเซลล์แสงอาทิตย์ยังไม่มีผลกระทบต่อการทำประมง และการใช้ประโยชน์จากพื้นที่น้ำภายในเขื่อน และยังช่วยลดการใช้พื้นที่ทางการเกษตรด้วย กฟผ.ได้ดำเนินงานด้วยความใส่ใจในแต่ละขั้นตอนตั้งแต่การวางผังพื้นที่จนถึงการเลือกวัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โดยใช้แผงเซลล์แสงอาทิตย์แบบ double glass ซึ่งมีคุณสมบัติเป็นกระจกทั้งสองด้านช่วยป้องกันความชื้นซึมและสิ่งปนเปื้อน และยังมีอายุการใช้งานที่ยาวนาน ทุ่นลอยน้ำถูกผลิตจากวัสดุ HDPE ซึ่งเป็นวัสดุเดียวกับท่อส่งน้ำประปาทำให้ปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อม และแผงเซลล์แสงอาทิตย์ยังมีความลาดชัน เพื่อช่วยให้แสงและออกซิเจนผ่านลงไปสู่ใต้น้ำ โดยไม่ส่งผลกระทบต่อคุณภาพน้ำหรือสัตว์น้ำในพื้นที่ โครงการนี้ไม่ได้เพียงเป็นการเพิ่มสัดส่วนพลังงานหมุนเวียนเท่านั้น แต่ยังเป็นการเตรียมความพร้อมในการรับมือกับปัญหาการขาดแคลนพลังงาน และช่วยขับเคลื่อนประเทศไทย ให้เข้าสู่อนาคตที่มั่นคง และยั่งยืน ด้วยการใช้พลังงานสะอาดและทรัพยากรที่มีอยู่อย่างคุ้มค่าพร้อมกับการพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืน แต่เหตุใดถึงมีการเลือกที่จะใช้โซลาร์ลอยน้ำ มีความเห็นอย่างไรต่อการเลือกนี้ ความเห็นของคุณอย่างไร มาบอกให้เราเห็นความคิดของคุณในการเลือกพลังงานสำหรับประเทศไทยในอนาคต